สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุทุกคนเนาะวันนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวสกลคนมักม่วนพี่น้องมื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่เพื่อนครัวเฮาเนาะก็เพื่อนครัวอยู่นอกครับพี่น้องบ่หลังจากบ่ได้ เฮ็ดของกินของอยากเพื่อนครัวตัวนี้ก็ เอ่อมาฝากก่อนหลังจากบ่ได้เฮ็ดกินอยู่เพื่อนครัวตัวนี้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะพี่น้องมีได้อาหารดีมากเนาะเมนูแปลกๆแน่หน่อยนึงพี่น้อง ถ้าผู้ใดเคยกินกับมินมาบอกในเด้อพี่น้องเดี๋ยวเอาให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดอ่อมขี้เหล็กหรือว่าแกงขี้เหล็กเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะ นี่พี่น้อง ก็คือขี้เหล็กของเราเอาจอมาให้นี่นุ ข้าวต้มแล้วล่ะพี่น้องน้ำที่ซองแล้วนี่ นี่พี่น้อง ใบขี้เหล็กเนาะพี่น้องเนาะ ใบขี้เหล็กหรือว่า อ่อมขี้เหล็กแล้วเอาสิมาตักออกพี่น้องตักใส่กระถงแล้วก็สิมาตำตำ แกงใส่นางมาเพียงเนาะนี่อุปกรณ์ของเราสิแกง นี่อุปกรณ์ของเราสิใส่พี่น้องนี่คือนางเนาะ
หนังหนัง
นางเขาจี้แล้วแล้วเขาไปแช่น้ำพี่น้องให้มันเปื่อยเนาะ นี่คือเขาเบื่อแล้วก็ หมักพร้าวเขาใส่หมักพร้าวน้ำก็ใส่ใส่กระดูกหมูแล้วก็น้ำยานาง น้ำยานางลักษณะแบบแกงน้ำไหม้นะพี่น้อง สบายดีป่ะลูกในที่สัน
ไปไป
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆอ่ะ สบายดีป่ะลูกแน่ไม่จะกิน
ไป
เดี๋ยวเฮาก็ ให้บ้านเฮาถือกล่องอ่ะเนาะ ถือกล่องไอ้ายสิตักเอาขี้เหล็ก
อันนี้คือขี้เหล็ก
นี่เอาสิตักอ่ะ เห็นแล้วนี่ ใบขี้เหล็กอ่อนนะพี่น้อง สำนีพอดีแล้วเอามาตำแล้วก็หมด แกงใส่น้ำเนาะ เดี๋ยวเอาพอตัวตักก่อนนะพี่น้องเนาะมันสิยากตากล่องเนาะ ตอนนี้ก็ เอาออกมาแล้วสิตำนะพี่น้อง มันบ่สะเด็ดน้ำปั่นเอาเนาะปั่นเอาน้ำมันออกเลย นี่พี่น้อง จะเยี่ยงได้กล่องเนาะเยี่ยง ไปเคยกินกับอินเขาบอกเด้อพี่น้อง แม่เพิ่นไปมะนาวสารแม่เพิ่นเก็บมาพี่น้องแถวริมทางแถวทางเฮามื้อหน้า เขาสิตามนี่ บ่ต้องลางคนก็บ่ตำลางคนก็ตำนะพี่น้องเนาะบางสกลมักแบบมุนๆแบบตัวๆนะพี่น้อง ลางคนก็มักต้มเป็นใบให้มันเปื่อยออกเอง เอาก็ตำซ้ำหนึ่งนะพี่น้อง นี่ไม่ไกลเนาะ พี่น้อง บ่ต้องเอามุ่นมันได้ก็ได้ นี่มันสิแซ่บน้ำตัวนี้แหละพี่น้องเพราะว่าเราใส่ผักพร้าวหยังเนาะมันสิแซ่บน้ำตัวนี้ เสียงก็บ่ชัดปานใดพี่น้องไอ้บ่าวสกลเป็นบาดเมื่อคืน คันมีไม้นี่ข้างเนาะแบบไม้หนีบแล้วนี่เนาะ เจอตัวไปตัวเฮ็ดมา <coughs> ใช้กล่องมาครับ
กล้อง บ่บ่ทันได้เอามานะ
กล้องยังล่ะ
โอโปมันเอาขายแล้วบ่พอ
ทาง โกโปรยังไง
บ่จื้อบ่ได้เบิ่ง
นี่พี่น้องพ่อแล้วตอนนี้เนาะ ใกล้ๆ ลักษณะแบบแกงใหม่นะพี่น้อง หักต่างกับตัวนั้นใส่ไว้ในไข่เลยพี่น้อง ตัวนี้เขาตำข้าวเบื่อ ตำข้าวเบื่อพี่น้อง มันใส่มันสีด่างเนาะคนกัน ใส่ข้าวเบื่อนะพี่น้อง ข้าวเบื่อยันอ้าง ลักษณะแบบแกงน้ำใหม่เนี่ย ปีกเขาบอกถาใส่น้ำดำเนาะถามันจะสุกเดี๋ยวมันจะใส่ปีกเพราะว่าแม่มันกินเผ็ดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าแม่เป็น ลำไส้บ่ดีเนาะ นี่พี่น้อง เอาเบื่อเนาะ อืม เป็นนัวเลยพี่น้อง
นัว
นี่คือน้ำในนางเลยพี่น้อง น้ำในนาง นี่ คือน้ำเปล่า นี่ทีเด็ดนะหนัง แบบหนังเขาจีแล้วเขาก็มาทุบๆแล้วก็ไปใส่น้ำ มะพร้าว มะพร้าวใส่ มันจะได้ นี่ ไม่ใช่เนาะ แล้วมีใครต้องสาหร่ายมาเนี่ยพี่ มันคือน้ำปลาแหลงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ตู้นี่แหละ นึกว่าใส่อีกไรน้ำพี่น้อง ซ้ำกับเบื่อมันสูงเนาะ นี่คือกระดูกหมู หลังจากขั้นเราใส่พร้อมกันมันสิข้าวพี่น้องหลังจากหมอโพดออกแล้วหนึ่งสิใส่กระดูกหมูเนาะ ทิ้งไว้ในก้อนพี่น้อง นี่คือว่าอะไรครับข้าวอีตู้พี่น้องแกงใหม่ใส่ข้าวอีตู้เออแกงแกงขี้เหล็กใส่ข้าวอีตู้ขั้นแกงใหม่เขาใส่ผักกระแยงนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปข้างหมอเลยนะมา นี่อู้หอมนี่หอมปลาแหลงเนาะ เออมาใส่นี่ เอาใส่พี่ เฮ้ยยังไข่นะพี่น้องเลยนะ
ตัน จะกายุดกันที่อู่
เอา
ยุด
นี่พี่น้องเสียอย่างเดียวเนาะ มันมีไข่มดแดงพี่น้อง มันมีไข่มดแดงเนาะ นอกจากอีกประมาณอยู่ สิบนาทีหรือว่าสามสิบนาทีเนาะ เพราะว่า ให้มันให้หมอนพดแล้วก็จะเสียเอากระดูกใส่กันไหมเนาะกระดูกหมู แกงเดียวแกงขี้เหล็กบ่มีไข่มดแดงใส่บักพร้าวเอาเนาะ ผู้ใดเคยกินก็มีมาบอกนะเด้อพี่น้อง ตัวนี้หมอก็พูดเลยพี่น้อง เขาต้องได้คนเด้อเด้อพี่น้องเพราะว่า ย่านเขาเบื่อมันติดหมอเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเอากระดูกใส่พี่น้องกระดูกหมูเนาะ พอกันใส่ตอนเขา กระป๋อมขี้เหล็กมันสีขาวพี่น้องตรงหมอพดใส่ตอนใส่ตอนหมอพดเนาะ นี่พี่น้อง ตอนขาวๆหนกฟ้าเลยพี่น้อง โอ้เสียเสียเลยนี่ เนี่ยไข่มดแดงบ่มาใส่นะ ส่วนนายเพิ่นอยู่ต่างประเทศประเทศเพิ่นบ่ มันบ่มีเลยพี่น้องเนาะอยู่ทางเพิ่นเนาะ ถ้าผู้ใดเคยกินก็มีมาบอกว่าสกลนี่เด้อพี่น้อง ครับพี่ เดี๋ยวเรามาถ่ายเบิ่งเป็นระยะระยะเนาะ ถ้าผู้ใดเคยกินก็มีมาบอกว่าสกลนี่เนาะพี่น้องเนาะ แกงขี้เหล็กหรือว่าออมขี้เหล็กพี่น้อง ปีละเทื่อเลย เทื่อปีนี้เทื่อแรกได้ว่าสกลสิได้กินเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเนาะหน้าตาสองก็เป็นแนวไรพี่น้อง แซ่บๆโลดมื้อนี้ กินข้าวตอนแรกเนาะเฮ็ดกินให้พ่อแม่ครอบครัว เอาบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นกินเถิงนะพี่น้องมาจาก บ่าวสกลเมื่อปากซอง มาปากซองก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดนะพี่น้องบ่าวสกลก็ ไปหันไปนี่ เดี๋ยวขอกันตอนมันสุกเนาะพี่น้องเราสิถ่ายให้เบิ่งเป็นระยะระยะเนาะ แซ่บ เราต้องได้คนเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแกงขี้เหล็ก บ่คนบ่ได้แหละข้าวเบื่อมันสิติดหม้อคันบ่คน เคี่ยวจนมันหมุนจนน้ำมันแห้งไปเลยพี่น้อง บ่แห้งหลายปานใดก็ได้ส่ำแบบเราคุยคำขาวตุ้ยตุ้ยนะพี่น้อง ค่อยนวดจั่งซี้แหละ เพราะว่าคันไผเฮ็ดแกงขี้เหล็กนี่ต้องใจเย็นเย็นเด้อพี่น้อง คันใจร้อนหลายนี่บ่แซ่บเราต้องเฮ็ดใจเย็นกับมัน สิบนาทีคนเทื่อหนึ่งหรือว่าห้านาทีคนเทื่อหนึ่ง บ่ให้มันติดหม้อนะ หลังจากเอากระดูกลงพี่น้องผ่านไปเป็นเวลาอยู่สามสิบนาทีนะพี่น้องเนาะ หรือว่าสี่ห้าสิบนาทีสามสี่ห้าสิบเว้ยเนาะ หมอก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ มันก็สิเริ่มสิเหนียวตุ้ยแล้วนี่ โอ้ยแล้วใจเย็นๆได้พี่น้องไอ้แกงขี้เหล็กเนาะ บ่าวสกลสิมาเว้าเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ มันเรื่องตัวมันเป็นประเด็นอีกหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง เอาละพี่น้อง ลางคนก็มามิ่นมาบอกว่าให้บ่าวสกลไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คือทำไมไม่เฮ็ด ไปแจกอาหารให้เด็กๆกินอยู่ที่ตามหมู่บ้านจังซั่นจังซี้เนาะ จักสิเฮาสิไปเฮ็ดแจกแหมพี่น้อง เฮาเฮ็ด YouTube มานี่ก็ สามสี่ เดือนนะพี่น้อง จักสิไปแจกแนวใดเนาะแต่เงินสิเติมบัตรคุมื้อยังบ่มีพี่น้อง บ่แม่นเฮาสิไล่จากรายได้การเฮ็ด YouTube บ่ทันได้ไล่เงินเดือนพี่น้องสามเดือนมาสู่เพิ่นเฮ็ดมาช่องอิหยังก็ผ่านเบิดแหละพี่น้อง คือคือกรอก AdSense ไปเนาะกรอก AdSense ไปตอนนั้นกับบารอนก็ มันผิดพลาดมาบัดนี้เขาก็ปิดการขอ AdSense เลยช่องบ่าวสกลนั่นพี่น้อง ปิดการขอ AdSense เนาะ ก็ ใส่ ภายในช่องบ่าวสกลนี่ ถือว่าสละสิทธิ์เด้อพี่น้อง สละสิทธิ์การขอ AdSense เชื่อมเอาเงินใน YouTube เนาะพี่น้องเนาะ เงินก็เห็นขึ้นอยู่ดอกหักบ่หลาย เผลอๆเดือนหนึ่งบ่ถึงฮอดร้อยซ้ำพี่น้องมันก็บ่ออกเนาะลักษณะแบบเป็นแบบของบ่าวเอนี่แหละพี่น้อง คือของบ่าวเอนั่นเพิ่นเฮ็ดมาก็เป็นหลายปีแล้วเนาะก็ยังบ่สู้ได้เงินพี่น้อง แบบคลิปมันบ่ถึงร้อยนะพี่น้องมันบ่เฉลี่ยให้เนาะ YouTube มันบ่จ่ายให้มันต้องร้อยร้อยเหรียญขึ้นเมื่อมันจึงได้ แล้วคือบางเดือนแล้วนี่ว่าเดือนแล้วว่าสกลก็ ไล่บ่ถึงถึงร้อยอยู่หากมันบ่ทันได้ออกพี่น้อง เราเอาเงินบ่ได้เนาะเราต้องมี AdSense มาเชื่อมเอาเงินใน YouTube พี่น้อง บ่าวสกลก็หาจักสิเฮ็ดจั่งใดบัด <coughs> หาคิด AdSense เนาะ AdSense สิสิมาเชื่อมเอาใน YouTube นี่แหละพี่น้อง มาสิมาเชื่อมเอานี่แหละ เชื่อมเอาเงินใน YouTube นี่พี่น้องมันต้องได้ไปซื้อ AdSense เนาะ ก็จักสิไปซื้ออยู่ไสก็ถามบ่าวสุกอยู่ให้เพิ่นหาให้พี่น้อง ก็เราบ่รู้กันว่า ซื้อแนวใดแนวใดจักราคามันสิส่ำเท่าใดเนาะเราก็บ่มีเงินสิซื้อดอกพี่น้องเราคอยเก็บเงินไปคันเห็นเงินหลายสี่ห้าร้อยใน YouTube แล้ว จักสิเสียสละแบบแบบหาเงินไปซื้อเอาเราก็เอาเงินใน YouTube นี่ไปใช้เนาะหรือว่ายืมหั้นยืมนี่ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ คือแนวนี้แหละพี่น้อง การเฮ็ด YouTube เนาะคันบ่ถึงร้อยมันก็บ่ออกพี่น้อง อ่ะเอาต่อเนาะอาหารเราเนาะ นี่พี่น้อง คือว่าสกลเบาเลยพี่น้องจักสิไปเฮ็ดอิหยังไปแจกไปหยัง แต่ว่าสกลยังเอาตัวเองบ่รอดพี่น้องเอ้ยสิว่าสกลไปเฮ็ดอาหารไปแจกอิหยังเขาเนาะ คนก็บ่จักสิบ้าดอกพี่น้องในแนวนี้เนาะอ่ะสร้างพนักเพิ่นบินมาก็ดีใจเนาะผู้ใดเพิ่นเบิ่งโฆษณาให้ก็ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องผู้ใดเบิ่งโฆษณาให้บ่าวสกลเนาะ บ่ข้ามโฆษณาก็ขอบมุกขอบใจหลายเนาะผู้ใดเข้ามาติดตามใหม่ผู้ใดเข้ามาติดตามเก่าก็ให้ขออยู่มั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆ บ่เจ็บบ่จนเนี่ยในครอบในครัวเพิ่นผู้ใดเข้ามาติดตามใหม่ก็ได้ผู้ใดติดตามเก่าก็แบบคือว่าสกลอวยพรนั่นแหละพี่น้อง ฮักแพงกันไว้เนี่ยฮักแพงกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้อย่าให้เพ่แปลกน้ำคือน้ำถือข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าสกลเฮ็ดกินก่อนมันก็ค่ำแล้วพี่น้องหาหกโมงมาพ่อแม่มันก็อยากนะ พ่อไอ้ตุ้นไปสิแล้ว <laughs> เนี่ย เนี่ยแหละพี่น้องว่าสกลเนาะ คิดไปคิดมายังแบบนึงก็อยากท้อเลยพี่น้อง ท้อการเฮ็ด YouTube นะคันเฮาสิท้อเฮาก็บ่มีรายได้สิไปเฮ็ดหยังเนาะคันสิไปเฮ็ดเวียกนำภาคนำรัฐก็คงสิบ่มีสิทธิ์อะชาตินี้พี่น้องเนี่ย มีแต่คอยเฮ็ดจังซี่ได้ไป เดือนใดมันถึงร้อยก็ออกคันว่าเฮาได้ AdSense กันนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวสกลนี่เด้อพี่น้องทุกๆคนเนาะ ที่ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ได้ที่สำคัญหลักก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องให้บ่าวสกล เป็นรายได้เนาะ ในการโฆษณาเนี่ยพี่น้อง คันพี่น้องเข้ามาเบิ่งพี่น้องข้ามโฆษณาบ่าวสกลก็บ่มีรายได้เนาะพี่น้องเนาะมันยังบ่ถึงร้อยเงินแต่ละเดือน สองสามเดือนนี่ มันก็สะสมกันพี่น้อง เดือนนี้ คันมันออกก็สิ ถึงร้อยแล้วพี่น้อง หา AdSense มาเชื่อมเอาพุ่นน่ะพี่น้อง หอมดีป่ะ นี่แหละซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่าวสกลก็มีหยังได้เนาะเว้าบ่ค่อยเก่งเฮ็ดอาหารเก่งอยู่พี่น้อง คอยคนละหนึ่งใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะเป็นกำลังกำลังใจให้บ่าวสกลเด้อพี่น้อง ใจที่เขามาเบิ่งเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเมนูเฮาต่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลายเหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนหลายทางบ้านเนาะ ก็คือทางต่างประเทศพี่น้องอากาศเย็นดีเนาะทางบ้านเฮานี่ร้อนหลายพี่น้องเดือนสามเดือนสี่นี่โอ้อยู่บ่ได้เลย มันผู้ใดบ่มีเอ่อเพื่อนอยู่ซ่านอยู่บ่ได้อากาศร้อนหลาย ฟังแต่ว่ามื้อหนึงหั่นปกติแต่เทื่อ อากาศมันปกติเนาะมื้อหนึงอาบน้ำสามเทื่อ ช่วงเดียวนี่บ่าวสกลอาบมันมื้อหนึงสี่ห้าเทื่อพี่น้องมึงอยากอะ กินข้าวแลงแล้วก็อาบอีกแล้ว ตอนสิขึ้นนอนอีกก็อาบอีกพี่น้อง แต่ว่าเหือมันออกเลยนะในคอนี่ยังครับพริกยังพริกอีกพริกยังเนาะเอาแม่นสินอนอยู่ห้องแอร์เนาะพี่น้อง เพื่อนนอนห้องแอร์แบบเฮาตีงกิ้งตีงมันก็เหือบ่ออกพี่น้องห้องแอร์มันเสมอเลยอากาศมันเนาะ กันพัดลมมันมัน มันร้อนพี่น้องอะ นี่พี่น้อง เพียงเนาะ บ่าวสกลนี่ตามบางทีพี่น้องมื้อนี้บ่าวสกลก็เว้าบ่ทันได้สุดเว้าบ่ทันได้อิหยังเนาะพี่น้องเนาะ การนั่นน่ะเนาะพี่น้องเงินใน YouTube นี่มา ก็มันออกเดือนหนึ่งสองร้อยเนาะคันบันเทิงสองร้อยมันก็ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งขึ้นเมื่อมันจึงออกเนาะพี่น้องร้อยหนึ่งอันบ่ได้เต็มเลยพี่น้อง คือของบ่าวสกลนี่บ่ได้เต็มพี่น้องคือว่าร้อยหนึ่งมันก็ตัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเนาะเงินเดือนเนาะพี่น้องคือว่าเฮาได้ร้อยร้อยเหรียญมันก็ตัดสามสิบก็เหลือสาม ก็เหลือเจ็ดสิบเหรียญพี่น้องคือว่าคือว่าได้ ได้สองร้อยมันก็ตัดหกสิบเหรียญได้สามร้อยมันก็ตัดเก้าสิบเหรียญพี่น้อง ภาษีแพงพี่น้องภาษีลาวบ่คือภาษีไทยเนาะภาษีอยู่ไทยมีแต่ห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้อง อยู่ลาวมีแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ภาษีหลายนี่อยู่ลาวพี่น้อง อย่างว่าโอ้ก็ คันสิเฮ็ดแนวอื่นมันก็มีแนวเฮ็ดพี่น้องอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ไปนะพี่น้องเอ้ย พอได้เตอไป พอได้บ่เงียบบ่เหงาเนาะเฮ็ดหยังก็จับมาถ่ายพี่น้อง อิหยังก็บ่ฟ้าวเบื่อกันเนาะเพียงเนาะเฮ็ดหยังก็ได้ เบิ่งนำกันยาวๆพี่น้อง ฮักแพงกันไว้นะพี่น้อง อย่ามันต้องอีกเนาะ <laughs> ครูเบิด ภาษีมันหนักหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเสื่อมอีเซนลาวเนาะคันเฮาได้เสื่อมอะไร เราเป็นคนลาว คันภาษีอยู่ไทยมันบ่แพง ห้าเปอร์เซ็นต์ภาษีอยู่ไทย ก็ว่าสกลก็บ่ฮู้หรอกเรื่องนี้เนาะเพียงเนาะผู้ใดฮู้ก็มิ่นมาบอกว่าสกลนี่เด้อพี่น้อง เรื่อง Exchange นี่เนาะเพียงเนาะผู้ใดมีแบบช่องทางที่ให้ว่าสกลซื้ออิหยังอะนะพี่น้อง ก็ติดต่อหาบ่าวสกลเนาะ บ่าวสกลสิ แจกเบอร์โทรเนาะเพียงเนาะผู้ใด แบบมีเรื่อง ติดต่อมาหาบ่าวสกลมันมี Exchange อยู่หั่นนี่เนาะบ่าวสกลสิ แจกเบอร์โทรให้เนาะพี่น้องบ่าวสกลขึ้นเบอร์โทรบ่เป็นดอกขึ้นเฟซบ่เป็นดอกเฟซบ่เป็นพี่น้องพี่จะสิแจกเบอร์โทรเนาะ เบอร์โทรว่าสกลก็ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง เก้า หก หกพี่น้องศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง เก้า หกหกกับ Facebook ก็ บ่าวสากลพี่น้อง ตัวภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องนี่แบบชื่อได้ภาษาอังกฤษ ที่เขาเป็นภาษาอังกฤษเนาะ สากล เค เอ็ม เค พี่น้อง เป็นตัวอังกฤษหน่อยตัวพิมพ์หน่อยเนาะพี่น้อง ผู้ใดมีสองทางที่แบบมี Exchange อีหยังก็ติดต่อหาว่าสกลไหนเด้อพี่น้อง พอราคามีดีเนี่ยนะพี่น้องราคาเขาฮู้เนี่ยเนาะ ติดต่อหาได้เด้อพี่น้องเนาะ ว่าสกลอยากเสื่อมนะอยากมันเป็นให้มันเป็นของตัวเองให้มันเป็นของว่าสกลนี่เอาบ่ได้เลยให้ YouTube เขาปิดแต่พี่น้อง ก็ปิดโดนปิดไปถามมาซุกมื้อนั้นว่าเขาขอมันขอบ่ได้เลยมันปิดถามว่า ปิดเป็นบ่วะเนาะ ตอนสกลก็บ่ฮู้เนาะเอ้า เดี๋ยวสิตักให้แม่ก่อนพี่น้องเอาผักนี่ใส่เนาะ เพิ่นบ่กินเผ็ดพี่น้อง โอ้เว้าได้เลยคลิปนี้ อ่ะ เดี๋ยวตักให้เพิ่นเด้อ มันสิเอาพริกใส่ผักหอมใส่เด้อ ก็เพิ่นกินซั่น ตะกี้น้ำมันหลายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพริกเนาะ อืม ผักหอมบัดนี้ ผักหอมบัวแล้วก็ผักอีตู่เนาะ เสียอย่างเดียวก็มี ไข่มดแดง บางทีเราก็บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นไปเลาะขายได้อีกเนาะเพียงเนาะหรือว่าเพิ่นไปป้อนข้าวร้านย่างไปแต่เฮือนบ่ร้อนเพิ่นไปป้อนข้าวเฮาก็สิแต่งเป็นผ้าไว้ให้เพิ่นงุ้มไว้เนาะเดี๋ยวไปพ้อกันตอนเฮาสิตักแต่งเป็นผ้าน้องเพียงเนาะตอนนี้ก็แล้วแล้วเฮาสิตักเป็นผ้าไว้ให้เพิ่นพี่น้องเพราะว่ายามแลงคนบ่ค่อยคบกันพี่น้องนี่พี่น้องถ้าผู้ใดเคยกินก็มิ่นมาบอกกันเด้อพี่น้องแกงขี้เหล็กเนาะทั้งคนก็สิเฮ็ดบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะทั้งคนก็เฮ็ดคือกันเนาะคือว่าอะไรก็สูตรไผสูตรสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าทุกคนสิซีมเนาะพี่น้องอืมแซ่บแซ่บอืมเป็นของขาวจุดเนาะเนี่ยอืมใช่ป่ะแซ่บจริงเดี๋ยวสวยจริงพี่น้องนี่พี่น้องสวยตัวนี้ของแม่มันตัวมันบ่เผ็ดเนาะอืมเจ้าว่าขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยทำของมันคุยมั้งนี่ก็ยังเหลือหลายเสือในหมอเนาะเสียบได้พี่น้องเสียบได้เอาเนาะเพียงเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวสกลเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเพียงเนาะที่สำคัญรักก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเพื่อเป็นรายได้ของเราแหละพี่น้องสู้ไว้นำกันนะเพียงเนาะไลค์เขาเบิ่งครับผมขอบใจหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งเนาะเพียงเนาะขอให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบ่เจ็บบ่บ่เจ็บบ่ไข้มีแต่รวยๆขึ้นไปนะเพียงเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งซอยว่าสมบูรณ์เด้อโฆษณานะเพียงเนาะคลิปนี้บ่หลายโพดแล้วพี่น้องผู้ใดเนาะสิว่าอีกเทื่อที่สองแล้วพี่น้องแบบผู้ใดรู้เกี่ยวกับ เอ็กซ์ สอง เอส เอ็น เด้อติดต่อหาว่าว่าสกลเนาะพี่น้องว่าสกลอ่านเบอร์โทรให้ฟังเนาะเป็นเบอร์ WhatsApp หรือว่าโทรทางด่วนก็ได้หรือว่า Facebook ก็ทักหาว่าสกลเนาะพี่น้องเนาะใจเด้อที่เขามาเบิ่งนี่เนาะบอกกันอีกที่หน้าเนาะบ๊ายบาย